รู้หรือไม่ว่า ท่ามกลางภาพข่าวเหตุการณ์ความไม่สงบในจังหวัดชายแดนใต้นั้น มีวงจรของความรุนแรงซ่อนอยู่ บางเรื่องปรากฏเป็นข่าว แต่บางเรื่องไม่อยู่ในความรับรู้ของสังคม ณ เวลาตี 3 คืนหนึ่งในเดือนมกราคม 2561 เจ้าหน้าที่ทหารประมาณ 60 คน ปิดล้อมบ้านของนายเอ โดยบอกว่ามีผู้ร้ายมานอนอยู่ในบ้านของเขา แต่เอถูกนำตัวไปที่ค่ายทหาร ระหว่างถูกควบคุมตัว นายเอถูกปิดตาด้วยผ้าพันคอ เขาถูกเจ้าหน้าที่สี่คนรุมทำร้ายร่างกาย มีสองคนคอยจับตัวอยู่ทางด้านหลัง นายเอถูกเตะและเข่าที่หน้าท้องหลายครั้ง จนกระทั่งสลบไป หลังจากนั้น เจ้าหน้าที่นำน้ำแข็งใส่ถัง ให้เอถอดเสื้อผ้าเหลือเพียงกางเกงชั้นในตัวเดียว ให้เข้าไปนั่งอยู่ในถังที่มีน้ำแข็งและน้ำเย็น นานกว่า 40-45 นาที เอรู้สึกชาไปทั้งตัว เขายังถูกเจ้าหน้าที่นำผ้ายัดใส่ในปาก เทน้ำใส่ในจมูก จนหายใจไม่ออก หลังโดนทำร้าย เอขอให้เจ้าหน้าที่ช่วยพาไปโรงพยาบาล เพราะมีอาการเจ็บหน้าอก เมื่อแพทย์สอบถามเกี่ยวกับรอยช้ำ เจ้าหน้าที่กลับบอกว่าเขาวิ่งหนีไปโดนกิ่งไม้ ทันทีที่รับยากลับมา เจ้าหน้าที่บังคับให้เอยืนตลอด 2 วัน 2 คืน โดยไม่ให้นั่งเลย เมื่อถูกควบคุมตัวครบ 7 วัน เอทนถูกกระทำไม่ไหว จึงยอมรับสารภาพว่าเป็นผู้ก่อเหตุ เขาถูกพาตัวไปดำเนินคดี แต่ศาลพิพากษายกฟ้อง ปัจจุบัน เอยังมีอาการมึนงง ลืมง่าย รู้สึกกลัวเมื่อนึกถึงเหตุการณ์เก่าๆ มีความกังวลว่าอาจถูกทรมานซ้ำ และไม่อยากออกไปไหน ส่งผลกระทบไปถึงชีวิตครอบครัวและการประกอบอาชีพ เอเป็นเพียงหนึ่งในผู้ถูกทรมาน 123 คน ที่มาร้องเรียนต่อกลุ่มด้วยใจ ระหว่างปี 2554 ถึง 2561 ด้วยเหตุการณ์เกิดขึ้นมานานกว่า 16 ปี เมื่อจังหวัดชายแดนภาคใต้อยู่ภายใต้การประกาศใช้กฎอัยการศึก ให้อำนาจทหารสามารถบุกเข้าบ้านและจับกุมตัวใครก็ได้ โดยไม่ต้องมีหมายศาล ไม่ต้องมีข้อกล่าวหา และนำไปควบคุมตัวที่ไหนก็ได้ 7 วัน พร้อมพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน ที่ให้อำนาจเจ้าหน้าที่เพิ่มอีก 30 วัน รวมเป็น 37 วัน ขณะที่กฎหมายปกติให้ผู้ต้องสงสัยถูกควบคุมตัวเพื่อสอบสวนได้ไม่เกิน 48 ชั่วโมงเท่านั้น นอกจากนั้นยังมีการวิสามัญฆาตกรรมโดยเจ้าหน้าที่รัฐมากถึง 227 คน ในระหว่างปี 2547 ถึง 2561 มีหลายตัวอย่างที่สังคมคลางแคลงใจ เช่น กรณีของนายบี ที่ถูกยิงเสียชีวิตในพื้นที่ชุมชนจังหวัดปัตตานี ท่ามกลางประชาชนจำนวนมาก พยานในเหตุการณ์ยืนยันว่าเขาไม่มีอาวุธและไม่ได้ต่อสู้ขัดขืน แต่กลับมีเสียงปืนยิงใส่เขาถึงหกเจ็ดนัด การวิสามัญฆาตกรรมที่ไม่เป็นไปตามกฎการปะทะ มีความรุนแรงเกินกว่าเหตุเช่นนี้ นอกจากจะก่อให้เกิดความคลางแคลงใจต่อประชาชนในพื้นที่แล้ว ยังตอกย้ำความเชื่อที่ว่า รัฐไทยไม่มีความจริงใจในการแก้ปัญหา และสิ่งเหล่านี้อาจเกิดปฏิบัติการรุนแรงเพื่อแก้แค้น ความรุนแรงบางครั้งก็ไม่ได้เกิดขึ้นมาเองลอยๆ แต่มีวงจรเป็นวัฏจักร เมื่อคนถูกกระทำความรุนแรงรู้สึกไม่ได้รับความเป็นธรรม ก็อาจมีความโกรธแค้น และมีแนวโน้มจะก่อความรุนแรงต่อผู้อื่นซ้ำ ความรุนแรงในพื้นที่ชายแดนภาคใต้เกิดขึ้นมายาวนานและเดินหน้าต่อไป โดยผู้ถูกกระทำไม่ได้มีเพียงแค่ฝ่ายเจ้าหน้าที่รัฐ แต่ผู้ก่อเหตุไม่สงบและประชาชนผู้บริสุทธิ์ก็เป็นฝ่ายถูกกระทำด้วยเช่นเดียวกัน เมื่อความรุนแรงเกิดขึ้นครั้งหนึ่ง ความสูญเสียก็จะเป็นเชื้อไฟให้เกิดความรุนแรงอย่างต่อเนื่อง การทรมานผู้ที่ถูกจับกุมในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ยังดำเนินไปโดยที่สาธารณะไม่ค่อยรับรู้ และผู้กระทำก็ไม่ต้องกลัวถูกลงโทษ มีการตอบโต้คนที่เปิดเผยเรื่องการทรมานด้วยการดำเนินคดีกลับ แต่ในขณะที่ผู้ถูกกระทำเองก็ยังต้องอยู่อาศัยในพื้นที่นั้น จึงมีการถูกข่มขู่ไม่ให้ร้องเรียน มิฉะนั้นจะไม่รับรองความปลอดภัยของผู้เสียหายและครอบครัว หรืออาจจะถูกควบคุมตัวซ้ำ ท่ามกลางสถานการณ์ที่ไม่อาจระบุได้ชัดว่าใครเริ่มก่อน และใครต้องหยุดก่อน ข้อเรียกร้องที่ให้ฝ่ายรัฐต้องเคารพสิทธิขั้นพื้นฐาน การยกเลิกกฎหมายที่เปิดช่องให้เกิดความรุนแรงจากฝ่ายรัฐ จึงเป็นช่องทางที่เป็นไปได้เพื่อจะตัดวงจรความรุนแรงนี้ หรืออย่างน้อยก็เพื่อไม่ให้มันขยายกว้างไปกว่าเดิม กลุ่มด้วยใจเกิดขึ้นจากการรวมตัวกันของกลุ่มภรรยาของอดีตผู้ต้องหาคดีความมั่นคง อันเนื่องมาจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ กลุ่มด้วยใจดำเนินกิจกรรมเพื่อช่วยเหลือครอบครัวผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบในจังหวัดชายแดนใต้ และสร้างความเข้าใจระหว่างสังคมในห้วงเวลาความขัดแย้ง หากใครสนใจเรื่องเกี่ยวกับการซ้อมทรมานและสถานการณ์สิทธิมนุษยชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ สามารถติดต่อกลุ่มด้วยใจได้ทาง Facebook กลุ่มด้วยใจ หรืออีเมล duaijaigroup61@gmail.com